สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของโจรนะครับ ในโลกออนไลน์ตอนนี้ มีเยอะมากนะครับ โจร ก็คงต้องพูดกันหลาย EP นะครับ กว่าจะจบ EP แรกนี่ก็เรามารู้จักประเภทของโจรกันก่อนนะครับ โจรก็มี2แบบครับ โจรโดยสันดาน กับโจรโดยสถานการณ์นะครับ อันนี้มี2แบบ โจรโดยสันดานกับโจรโดย สถานการณ์ มาดูโจรโดยสันดานก่อนครับ โจรโดยสันดานคือโจรที่ เกิดมาพร้อมที่จะเป็นโจรเลย ก็คือเกิดมาเพื่อ ฉ้อโกงคนอื่น โจรพวกนี้ก็จะเป็นเรียกอย่างหนึ่งว่าโจรมืออาชีพครับ โจรมืออาชีพ ก็จะพบอยู่บ่อยมากครับ พวกนี้ ถือว่า เป็นมีความเก่งระดับหนึ่ง ก็คือ เอาภาพคนอื่นมาโพสต์หลอกขาย หรือเอารูป สินค้าคนอื่นมาโพสต์เพื่อหลอกขาย นะครับ พอโพสต์ไปแล้วเนี่ย ไม่ส่งของ บล็อกคนซื้อนะครับ ถ้าเจอโจรประเภทนี้เรา คนซื้อต้องเป็นคนที่ รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเห็นก็โพสต์สินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องถามสินค้าตัวนั้น ขอดูข้างใต้หน่อย ขอดูข้างๆหน่อย ขอดูด้านบนหน่อย ทั้งๆที่มันก็ไม่น่าดูอะไร แต่ว่า เราถามเพื่อต้องการรู้ว่าเขามีสินค้านั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าเขามีสินค้าอยู่ในมือจริงๆเนี่ย เขาจะต้องถ่ายรูปให้เราได้นะครับ เราก็ถามไป พยายามอย่าเชื่อง่ายๆนะครับ คือตั้งหลักไว้ว่า เจอโจรประเภทนี้ เราอย่าเพิ่งเชื่อ ใครโพสอะไรเราอย่าเพิ่งเชื่อ ถามดูสักนิดนึง ถ้าใครซื้อหนังสือ ผมเคยเจอลูกค้าซื้อหนังสือจากผมนะครับ ลูกค้าก็ถามว่าขอดูหน้า 63 หน่อย ผมก็ถ่ายเปิดดูและถ่ายให้ลูกค้าดู ซึ่งหน้า 63 นั้นมันไม่มีอะไรเลย เป็นตัวที่ลูกค้าสมมุติขึ้นแค่นั้นเองว่า ขอดูหน้านั้นหน้านี้ว่าเรามีหนังสือจริงหรือเปล่า อันนี้เราก็ถ่ายไปแสดงว่าเรามีจริง สำหรับ EP แรกก็มีแค่นี้นะครับ โจรโดยสันดานนะครับ พบกัน EP ต่อไปนะครับ โจรโดยสถานการณ์นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ